สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลักธรรมที่สำคัญมากๆ เรื่องหนึ่งเลยนะคะ ที่พระพุทธองค์ท่านทรงยกย่องไว้ก็คือเรื่องกายคตาสติค่ะ
ครับผม กายคตาสติ
คือการมีสติระลึกรู้อยู่กับกายของเรานี่เองนะคะ ฟังดูเหมือนจะ พื้นฐานมากๆเลย
ใช่ครับ แต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือในเนื้อหาที่เราดูกันมาเนี่ย ท่านเปรียบเทียบไว้สูงมากเลยนะ
หรอคะ ยังไงคะ
ท่านเปรียบกายคตาสติเนี่ยว่าเหมือนกับมหาสมุทรเลยนะครับ
โห มหาสมุทรเลย
ครับ ส่วนธรรมะอื่น ๆ ที่เป็นกุศลต่างๆ ไม่ว่าจะดีแค่ไหน ก็เหมือนแม่น้ำสายต่างๆ ที่สุดท้ายก็ต้องไหลลงสู่มหาสมุทรนี้ทั้งหมด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนเป็นศูนย์รวมเป็นที่ไปของความดีอื่น ๆ ทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับ มันแสดงถึงความเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ความสำคัญอย่างยิ่งยวดของกายคตาสติเลยครับ
นั่นก็หมายความว่าการฝึกเรื่องกายเป็นฐานที่สำคัญมากๆ แล้วผลที่ตามมาที่เราเห็นในเนื้อหาเน้นย้ำก็คือเรื่องความไม่ประมาทใช่ไหมคะ หรืออัปปมาทะ
ใช่ครับ ความไม่ประมาทนี่แหละครับ คือยอดของกุศลธรรมทั้งปวงเลย เป็นผลโดยตรงจากการเจริญกายคตาสติ
ค่ะ การมีความตื่นรู้ไม่เผลอไป
ครับ ไม่หลงลืมไป คือถ้าใครขาดตรงนี้เนี่ย ในเนื้อหาก็บอกว่าเหมือนเป็นผู้ประมาทไปแล้ว เหมือนกับลืนอมตะ หรือสภาวะที่ไม่ตายไม่ทุกข์ไปเลย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราลองมาลงรายละเอียดกันหน่อยดีไหมคะว่าไอการฝึกกายคตาสติเนี่ย ตามเนื้อหาเราต้องทำอะไรบ้างคะ เริ่มยังไงดี
จุดเริ่มต้นที่น่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดก็คืออานาปานสติครับ
อ๋อ รู้ลมหายใจ
ครับผม การตามรู้ลมหายใจเข้า หายใจออกนี่แหละครับ เพราะลมหายใจเป็นส่วนหนึ่งของกายที่มันชัดเจนแล้วก็อยู่กับเราตลอดเวลาจริง
เป็นฐานให้กลับมารู้สึกตัวได้ง่าย ๆ นะคะ
ๆ ใช่ครับ ง่ายที่สุดเลย แล้วนอกจากลมหายใจแล้วมีอะไรอีกครับ
ก็จะขยายไปที่การเคลื่อนไหวร่างกายทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งเรื่องอิริยาบถคือรู้ตัวชัดๆเลยว่าตอนนี้เรากำลังเดิน หรือยืน หรือนั่ง หรือนอนอยู่
อืม
แล้วก็สัมปชัญญะด้วยค่ะ สัมปชัญญะคือยังไงคะ
คือความรู้ตัวทั่วพร้อมในทุกๆการกระทำเลยครับ ไม่ว่าจะแบบก้าวไปข้างหน้า ถอยหลังเหลียวซ้ายแลขวา
ค่ะ
หรือแม้แต่การกิน การดื่ม เคี้ยวลิ้มรส การขับถ่าย หรือแม้แต่ตอนพูด หรือตอนนิ่ง ๆ เฉยๆ
โอ้โหละเอียดมาก
ครับ คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ให้มีสติรู้ตัวอยู่กับกายณขณะนั้นเสมอ
ละเอียดจริง ๆ ค่ะ แล้วมีมุมมองอื่นในการพิจารณากายอีกไหมคะ เห็นมีพูดถึงเรื่องความไม่งามด้วย
ๆ มีครับ อันนั้นก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งคือ การพิจารณาความเป็นอสุภะ
อสุภะ
ครับ คือการมองส่วนต่างๆ ของร่างกายเราเนี่ยแหละ ผม ขน เล็บฟันหนัง อะไรพวกเนี้ย ว่าตามธรรมชาติแล้ว มันไม่ใช่ของสวยงามเที่ยงแท้น่าหลงไหลอะไร เพื่อคลายความยึดติดในรูปกายภายนอกนะครับ
อ๋อ ลดความยึดมั่นถือมั่นลง
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกมุมคือการพิจารณาโดยความเป็นธาตุ
ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเหรอคะ
ถูกต้องครับ มองให้เห็นว่าร่างกายนี้ก็แค่การรวมตัวกันของธาตุสี่ดินน้ำ ไฟลม ไม่ใช่ตัวเราของเราจริง ๆ เป็นแค่สภาวะตามธรรมชาติ
ฟังดูแล้ววิธีการทั้งหมดที่ว่ามา ทั้งรู้ลม รู้ท่าทาง รู้การกระทำพิจารณาความไม่งาม พิจารณาธาตุ
ครับผม
ก็คือดึงสติกลับมาที่กายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดผลคือความไม่ประมาท อย่างที่ว่าไว้ตอนต้นนั่นเอง
ใช่เลยครับ เป้าหมายคือตรงนั้นเลย แล้วในเนื้อหาท่านก็มีอุปมาอีกนะ ว่าการมีสติอยู่กับกายเนี่ย มันเหมือนเรายึดเสาเขื่อน เสาหลักที่มันมั่นคงแข็งแรง
อืม ค่ะ
ซึ่งมันดีกว่าการพยายามไปยึดหรือไปตามดูจิตมโนวิญญาณอะไรพวกนี้ เพราะสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก แปรปรวนเหมือนน้ำเลย จับต้องยาก
อ๋อ เข้าใจเปรียบเทียบเลยค่ะ คือกายมันเป็นฐานที่จับต้องได้ง่ายกว่า ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันทำให้การฝึกสติ การสร้างความไม่ประมาท มันทำได้ง่ายขึ้น เป็นรูปธรรมมากขึ้น
แล้วประโยชน์หรือผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่ได้จากการเจริญกายคตาสติล่ะคะ มีอะไรบ้าง
หลักๆเลยนะครับก็คือทำให้เกิดสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ
ทำให้ปัญญาความเข้าใจในความเป็นจริง มันงอกงามขึ้น ลึกซึ้งขึ้น
อืม
และที่สำคัญที่สุดเลยคือเป็นทางไปสู่อสังขตะ
อสังขตะคือนิพพานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สภาวะที่หลุดพ้นจากกิเลสโดยสิ้นเชิง คือสิ้นราคะโทสะโมหะไปเลย
เป็นเป้าหมายสูงสุดเลยนะคะเนี่ย
ครับผม แล้วก็มีประโยชน์ในปัจจุบันด้วยนะ คือการมีสติอยู่กับกายเนี่ย มันช่วยให้เรามีความสุขสงบในปัจจุบันขณะได้จริง ๆ ลดความฟุ้งซ่าน ความเครียดในชีวิตประจำวันได้ด้วย
สรุปได้ว่ากายคตาสติคือการฝึกให้กลับมารู้สึกตัวอยู่กับร่างกายเรานี่แหละ อย่างสม่ำเสมอในทุกๆขณะเลย ผ่านวิธีการต่าง
ใช่ครับ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างลมหายใจ การเคลื่อนไหว ไปจนถึงการพิจารณาในเชิงลึก
ๆ ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจและน่าเก็บไปคิดต่อนะครับ จากเนื้อหาที่เราคุยกันมาเนี่ย คือพระพุทธองค์ท่านชี้ว่า หนทางสู่ปัญญา ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง หรือแม้แต่ความหลุดพ้นซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับเริ่มต้นจากการฝึกที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆ คือการกลับมารู้สึกที่กายของเรานี่เอง
อืม จริงด้วยค่ะ
มันอาจจะเป็นเหมือนการบอกใบ้ว่า ความมั่นคงที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ความคิดที่ซับซ้อนปรุงแต่งมากมาย แต่อยู่ที่การหยั่งรากกลับมาสู่ความรู้สึกตัวณปัจจุบัน ผ่านกายของเรานี่แหละครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ยินดีครับผม
ขอบคุณที่ติดตามและฟังคลิปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ